อารารัตได้ชื่อว่าเป็นภูเขาแห่งความเจ็บปวดที่ปกคลุมด้วยหิมะเกือบทั้งปี อีกทั้งยังเป็นพรมแดนของประเทศตุรกี ซึ่งการจะเดินทางขึ้นไปนั้นมีแต่อันตรายทั้งจากหิมะถล่มและอากาศที่เปลี่ยนแปลงอย่างฉับพลัน ขณะที่บรรดานักบวชเชื่อกันว่าเป็นยอดเขาศักดิ์สิทธิ์ แต่เหนือสิ่งอื่นใดนั้นเป็นจุดที่เรียกว่าอู่กำเนิดของมนุษยชาติ จริงเท็จประการใดไปหาคำตอบร่วมกันในอารารัตภูเขาแห่งความเจ็บปวด อู่กำเนิดของมนุษย์จริงหรือ 1. อารารัตภูเขาแห่งความเจ็บปวด ยอดเขาอารารัตปกคลุมด้วยหิมะตลอดกาล ซึ่งชาวพื้นเมืองเรียกภูเขานี้ว่า Agri Dagi หรืออารีดาอี แปลว่าภูเขาแห่งความเจ็บปวด อยู่ในประเทศตุรกี ภูเขานี้ผุดขึ้นโดดเด่นจากลุ่มแม่น้ำอารัส ทำให้เกิดเป็นภาพภูเขาหิมะตัดกับภูมิทัศน์รอบๆ ซึ่งเป็นผืนดินขรุขระเต็มไปด้วยฝุ่นแต่กิตติศัพท์ของภูเขาอารารัตนี้ไม่ได้เกิดจากรูปทรงอันสมมาตรแนวลาดที่ดูเรียบและเกล็ดหิมะขาวที่ปกคลุม หากแต่ด้วยความสำคัญตามพระคัมภีร์ไบเบิลที่เชื่อกันว่าเมื่อน้ำท่วมโลกครั้งใหญ่เริ่มลดลงภูเขาอารารัตเป็นภูเขาลูกแรกที่โผล่พ้นน้ำและเป็นที่จอดอันปลอดภัยของเรือโนอาห์ ที่จริงภูเขาอารารัตมี2ยอดซึ่งอยู่ห่างกัน 11 กิโลเมตรโดยเชื่อมต่อกันโดยสันขรุขระยอดทั้งสองคือยอดเขาเกรทอารารัตสูง 5,137 เมตรเป็นเขาสูงสุดในประเทศตุรกีกับอีกยอดเขาคือลิตเทิลอารารัตซึ่งสูงเหนือระดับน้ำทะเล 3,896 เมตร ยอดเขาทั้งคู่นี้เดิมเป็นภูเขาไฟประกอบไปด้วยเถ้าและลาวาหลายชั้นแม้ปัจจุบันจะไม่มีร่องรอยของภูเขาไฟให้เห็นที่ยอดทั้งสองแต่ตามทางลาดข้างเขายังมีกรวยและรอยแยกอันเกิดจากการระเบิดของภูเขาไฟกระจายอยู่ ก้อนหินที่พื้นหุบเขานั้นก็ยังมีเถ้าภูเขาไฟปะปนอยู่บ้าง 2. อารารัตยอดเขาที่ไร้พันธุ์พืชและสัตว์เหตุขาดน้ำ ลาดเขาทั้งตอนบนและตอนล่างของภูเขาอารารัตส่วนใหญ่ไร้พืชพันธุ์แม้จะมีหิมะปกคลุมลงมาจนถึงระดับ 4,420 เมตรตลอดทั้งปี แต่ภูเขาก็ค่อนข้างขาดแคลนน้ำมีเพียงต้นเบิร์ชไม่กี่ต้นที่ขึ้นอยู่ได้ บริเวณช่วงกลางของลาดเขาที่ระยะความสูง 1,500 ถึง 3,500 เมตรเป็นบริเวณที่อุดมสมบูรณ์กว่าชาวไร่เคอร์ดิชจึงต่างนำแกะมาเลี้ยงบนทุ่งหญ้าอันอุดมสมบูรณ์นี้ ส่วนในสมัยกลางอาจจะเคยมีแมวป่าและงูอยู่บนเขาจึงทำให้เกิดคำร่ำลือว่ามีมังกรอยู่ที่นี่แต่ไม่มีหลักฐานไหนยืนยันว่าตำนานอันน่าตื่นเต้นนี้เป็นจริงเช่นเดียวกับเรื่องหนอนหิมะตัวเล็กๆซึ่งตัวเย็นจัดจนอาจทำให้น้ำผลไม้ชามใหญ่นั้นแข็งได้ ตำนานที่กล่าวถึงสัตว์ป่าพิสดารนานาชนิด ซึ่งตระเวนอยู่ตามลาดเขาอาจมีส่วนทำให้ไม่มีใครกล้าไต่เขาอารารัตนี้ บรรยากาศอันลึกลับน่าหวาดหวั่นและภยันตรายต่างๆ เป็นต้นว่าหิมะถล่ม หมอกอันมืดมน ก้อนหินใหญ่ที่ร่วงหล่นลงมา และอากาศที่แปรเปลี่ยนอย่างฉับพลันรุนแรง ทำให้ไม่มีใครกล้าปีนป่ายภูเขาลูกนี้ 3. ฟอนพาโรสผู้พิชิตยอดเขาอารารัตเป็นคนแรก ปี 1829 เมื่อโยฮัน ยาคอบ ฟอนพาโรส ศาสตราจารย์ชาวเยอรมัน วัย 37 ปี ไต่ขึ้นไปถึงยอดเขาได้สำเร็จ หลังจากพยายามมาถึง 3 ครั้ง เขาฉลองความสำเร็จโดยการปักไม้กางเขนไว้ที่ยอดเขา และหนึ่งในบรรดาผู้ปฏิบัติตามฟอนพาโรส คือเจมส์ไบรท์ผู้เป็นทั้งนักวิชาการและรัฐบุรุษชาวอังกฤษ ไบรท์ไต่ไปถึงยอดเขาในปี 1876 ขณะที่เขามองจากยอดเขาข้ามที่ราบอันปกคลุมไปด้วยฝุ่นไปยังดินแดนต่างๆที่เคยเป็นอาณาจักรของบรรดาซาชาและสุลต่านหลายต่อหลายองค์ ความซาบซึ้งในประวัติศาสตร์ก็ท่วมท้นใจจนเขาพูดออกมาว่าถ้าที่นี่เป็นแห่งแรกซึ่งมนุษย์ย่างเหยียบพื้นโลกอันปราศจากผู้คน เราก็คงจินตนาการได้ว่าการกระจายของมนุษย์นานาเผ่าพันธุ์จากยอดเขาอันศักดิ์สิทธิ์นี้จะยิ่งใหญ่สักเพียงใด ไม่มีสถานที่อื่นใดที่เหมาะจะเป็นศูนย์กลางของโลกได้ยิ่งไปกว่าที่นี่อีกแล้ว 4. อารารัต อู่กำเนิดของมนุษยชาติจริงหรือไม่ยังต้องค้นคว้ากันต่อ กิตติศัพท์ลึกลับของยอดเขาอารารัตเริ่มมาจากพระคัมภีร์ไบเบิลพระผู้เป็นเจ้าทรงระอากับความชั่วร้ายของเผ่าพันธุ์มนุษย์มากจนตัดสินพระทัยจะกำจัดให้หมดสิ้นไปด้วยน้ำท่วมโลกครั้งยิ่งใหญ่เหลือไว้แต่โนอาห์ผู้มีคุณธรรมและครอบครัวของโนอาห์รวมทั้งนกและสัตว์ทุกชนิดอย่างละหนึ่งคู่ตัวเมียหนึ่งตัวผู้หนึ่งซึ่งหลบภัยอยู่ในเรือลำใหญ่และในวันที่17ของเดือน7เรือก็ค้างอยู่บนเทือกเขาอารารัตเมื่อน้ำลดลงหมดแล้วโนอาห์ครอบครัวของเขาและสัตว์ทั้งหลายจึงออกมาจากเรือ พระคัมภีร์ไบเบิลไม่ได้ระบุไว้อย่างชัดเจนว่าภูเขาลูกไหนในดินแดนอารารัตโบราณที่เรือมาเกยตื้นอยู่ในตำนานทั้งของชาวอาร์เมเนียและชาวเปอร์เซียผู้มีถิ่นฐานอยู่ในแถบตุรกีด้านตะวันออกนี้ตั้งแต่ก่อนคริสตกาลระบุว่าเรือมาเกยตื้นที่ Agri Dagi ชาวอาร์เมเนียเชื่อว่าเขาคือมนุษย์พวกแรกบนโลกหลังจากน้ำท่วมโลกและชาวเปอร์เซียเรียกแผ่นดินรอบๆอารารัตว่าเป็นอู่กำเนิดของมนุษยชาติ 5. ยังไม่มีข้อสรุปแน่ชัดว่ามีเรือโนอาห์อยู่บนยอดเขาอารารัต นับตั้งแต่ศตวรรษที่ 5 ก่อนคริสตกาลมา มีผู้รายงานว่าเห็นเรือของโนอาห์อยู่บนภูเขานี้หลายต่อหลายครั้ง รายงานครั้งแรกนั้นกล่าวว่าเห็นนักบวชชาวคาเดียนหรือบาบิโลเนียนขุดคราบถ่านออกจากชิ้นส่วนของซากเรือ ผู้ที่เดินทางในสมัยกลางต่างก็กลับมาเล่าว่าได้เห็นซากเรือ และในเวลาหลายศตวรรษต่อมาก็มีอีกหลายคนที่อ้างว่าเคยเห็นซากเรือ ไบรท์เองก็พบสิ่งที่เชื่อว่าอาจเป็นชิ้นส่วนของซากเรือท่ามกลางก้อนลาวา มีไม้ชิ้นหนึ่งที่ยาวประมาณ 4 ฟุตและกว้าง 5 นิ้ว ซึ่งเห็นชัดได้ว่าถูกถากด้วยเครื่องมือ ส่วนในปี 1916 นักบินชาวรัสเซียผู้หนึ่ง บินข้ามภูเขาลูกนี้ก็รายงานว่าเห็นซากของเรือขนาดใหญ่ พระเจ้าชานิโคลัสที่2จึงส่งคณะสำรวจออกค้นหา คณะสำรวจกลับมาพร้อมด้วยบันทึกและรูปถ่ายจำนวนมาก แต่ทุกอย่างก็สูญหายไปในระหว่างการปฏิวัติรัสเซีย การตรวจสอบเศษไม้ที่เหลืออยู่ด้วยวิธีวิทยาศาสตร์ ซึ่งรวมถึงการตรวจสอบอายุด้วยคาร์บอน ระบุว่าไม่มีไม้ชิ้นไหนเก่าแก่พอที่จะย้อนไปถึงสมัยของโนอาห์ แต่มีทฤษฎีหนึ่งที่เสนอว่าซากนี้เป็นซากอาราม ซึ่งเคยเป็นสถานที่จาริกแสวงบุญที่มีอายุเก่าแก่หลายศตวรรษ แต่ก็ถูกทำลายด้วยแผ่นดินไหวในปี 1840 จนกระทั่งตอนนี้ก็ยังไม่มีหลักฐานไหนแสดงว่าเรือของโนอาห์นั้นมีอยู่จริง อย่างไรก็ตามภูเขาอารารัตก็ยังดึงดูดใจผู้ที่ได้มาเห็นความงามที่นี่ แบบที่เจมส์เขียนบรรยายไว้ในปี 1818 ว่าช่างงดงามสมบูรณ์ไปเสียทุกส่วน ทุกสิ่งดูกลมกลืนรับกันไปหมด ปัจจุบันคณะที่ต้องการขึ้นไปสำรวจยังต้องได้รับอนุญาตอย่างเป็นทางการจากตุรกีก่อน เพราะถือเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ทางศาสนา เพราะมีความเกี่ยวข้องถึงเรื่องเรือโนอาห์ เรือที่ถูกสร้างตามพระบัญชาของพระเจ้า เพื่อช่วยครอบครัวของโนอาห์และรักษาพันธุ์สัตว์บนโลกนี้ไว้นั่นเอง ซึ่งปริศนาซากเรือโนอาห์นั้นก็ยังต้องค้นหาและพิสูจน์กันต่อไป เพราะนักวิชาการบางส่วนเชื่อว่าซากปรักหักพังนั้นอาจจะเป็นสิ่งปลูกสร้างที่ชาวคริสเตียนยุคก่อนทำไว้ เพื่อสักการะบูชาถึงเรื่องราวของโนอาห์ก็เป็นได้